สวัสดีครับ เช้านี้เรามาดูอ้อยพันธุ์สาย ไต้หวันนะครับ อันนี้ขาวไต้หวันนะครับขาวไต้หวันแต่ว่าลำเป็นสีเหลืองครับ ลำเป็นสีเหลืองสวยมากเลยนะครับ น้ำก็สีเหลืองครับ น้ำสวยมากครับผม แล้วก็มาดูอ้อยดำนะครับอ้อยดำเราก็มี ครับ <coughs> ขออภัยตอนนี้มันยาวแล้วฮะเนี่ยเรามาดูขาวไต้หวันแต่ลำสีเหลืองนะครับ คนไต้หวันเรียกว่า อ้อยขาวนะครับเขาไม่เรียกว่าอ้อยเหลือง เห็นไหมครับ ลำยาวมากครับตอนนี้ตกประมาณ4 เมตรครับ เราเช็คความหวานให้แล้วนะครับความหวานอยู่ที่20 บิกครับ19 20 บิกครับเราให้น้ำตลอดนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ออกแตกกอแตกอะไรใหม่ยิ่ง ลำต่อไปนี่ลำยิ่งใหญ่ครับ ใหญ่มากฮะ ตอนนี้เราทำได้2 นิ้วครึ่งครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก3 นิ้วฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ตอนนี้ล้มแล้วครับไม้ก็เอาไม่ไหวแล้วลำเขายาวจัดนะครับครบ1 ปีพอดีครับ เราปลูกประมาณกุมภามีนานะฮะ ครบ1 ปีพอดีตอนนี้ลำก็ ตกประมาณ3 เมตรขึ้นถึง4 เมตรนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นความยาวของลำไหมครับ น้ำเยอะมากครับอร่อยหวานหอมนะครับไม่แสบคอนะฮะ เห็นไหมครับ ลำหนึ่งตกถั่วเฉลี่ยแล้ว3 โลถึง6 กิโลนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเขาเอาไปปลูกนะครับ ตอนนี้ เขาทำได้ลำหนึ่งตกประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3 นิ้วนะฮะ แล้วเราก็ลองดูแล้วกันว่าจะใช้อะไรขูด อะไรขัดนะครับ ตอนนี้เก้งก้างไปหมดครับดูไม่สวยงามเลยเพราะว่าลำเขายาวเขาสูงจัดนะครับเอาไม้เอามาอยู่เอาผมออกแล้ว เห็นไหมครับ 0866181453 ครับสวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เขาแตกมาใหม่ฮะ เห็นไหมเห็นเขาแตกกอมาใหม่นี่ใหญ่มากนะครับ ขอบคุณมากครับสวนบุญบันดาลปากช่องถ้าสนใจกิ่งพันธุ์ยังไงติดต่อมาได้นะครับ ดีแน่นอนครับพันธุ์นี้ดีแน่นอนไปได้สบายเลยครับ ผมการันตีได้เลยว่าไปได้แน่นอน เพราะว่าเช็คดูแล้วลองให้ลองลูกค้าลองชิมดูแล้วหลายๆคนบอกว่าอร่อยนะครับ หวานไม่แสบคอนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ